ไปเรื่องนี้กันบ้าง ไอ้โทน
หือ
ที่พูดถึงไอ้โทนนี่ไม่ใช่คนนะ
นี่คือ
แมวครับแมวเจ้าโทนที่ว่าให้โชคอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ เอาเราไม่ได้พูดถึงเจ้าโทนนานแล้วนะ
โอ้ยโทนจ๋าโทน
วันนี้ขอนอนบ้านเจ้าโทนได้ไหม
คุณจะนอนกับแมวไหมล่ะ นอนไหมล่ะมันอยู่ในโรงอ่ะ
<laughs> ก็ ไม่เอาไม่เอาแต่ไปหาได้นะครับที่นี่คือวัดใหม่โคกมะรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองชาวบ้านเขามากันเยอะมาขอโชคลาภจากเจ้าโทนเขาว่ากันว่าเป็นแมวที่เป็นบริวารของเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่
อืม
เล่าให้ฟังนิดนึงเผื่อใครไม่รู้เจ้าโทนเนี่ยนะฮะถูกพบตอนนั้นเนี่ยมากับท่อนตะเคียนที่เขาขนย้ายมาไว้ที่วัดแห่งนี้
อืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อะไร
เจ้าโทนเนี่ยมันมีพฤติกรรมมักจะชอบไปนั่งไปนอนอยู่บนแผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าแม่ค้า
อ่าถ้าเกิดหลายๆคน
แล้วมีคนมาซื้อตามนั้น
จำได้ไหมช่วงหนึ่งอะที่แบบทุกคนอุ้มโทนไปแผงนั้นแผงนี้อะ
อืม ถูก นั่นแหละครับแล้วเขาได้โชคได้ลาภจากเจ้าโทนไงเขาก็เชื่อว่าเจ้าโทนนี่แหละมาบันดาลให้โชคให้ลาภแล้ววันหนึ่งเจ้าโทนเสียชีวิตไป
อืม ค่ะ อ่า
ทางวัดก็เลยทำการสตาฟเจ้าโทนเอาไว้แบบนี้เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนที่มีความเชื่อเขามากราบไหว้เนาะอ่ะนอกเหนือจากนี้ที่วัดใหม่โคกมะรุมเนี่ยเขาบอกว่ายังเป็นที่เดียวเลยนะที่เป็นแหล่งรวม Center Point of ตะเคียน
โอ้โห
เป็นแหล่งรวมตะเคียนเพราะที่นี่มีตะเคียนกว่าห้าสิบท่อนห้าสิบต้น
อืม
ถูกอัญเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้เพราะที่นี่นะครับเหมือนกับว่าเป็นอาณานิคม
โอ้โห
ของตะเคียนไปแล้ว
อาณาจักร
อาณาจักรก็ได้
อ่า
นะถ้าเป็นไปได้สร้างเป็นคอนโดมิเนียมตะเคียนเลยก็ดีเหมือนกันฮะ
เออก็ดีเหมือนกันนะ
เทพที่นี่จะได้ไม่เบียดกัน
จะได้อยู่เป็นชั้นๆโอ้ย
<laughs> อย่าชั้นใครชั้นมัน โอ้ยแต่เยอะจริงๆตั้งห้าสิบท่อนอ่ะเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมถ้าใครมีความเชื่อในทางนี้ก็ลองไปกันดูเพราะเขาเชื่อว่าเออเคยบันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้านคุณสังเกตได้จากสิ่งที่เขามากราบไหว้แล้วก็มาแก้บนที่นี่เยอะจริงๆน้องใบตอง
ค่ะ อืม ฉันสังเกตอาหารแมวนะ
ก็ยังมีอยู่
ที่วางอยู่ในพานนะ
อืมยังเยอะอยู่
เห็นไหม หลายๆคนที่เขาได้โชคได้ลาภเขาก็อาจจะมาแก้บนด้วยอาหารแมวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการแบบว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าโทนไปด้วย
อืม ครับ
แต่ก็ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดอีกแล้ว
ค่อยชัด
<laughs> คุณเพ่งดีๆ
ดิ ดิฉันว่าดิฉันต้องไปวัดสายตาจริงๆอะ เหมือนแบบดูทำงานเกี่ยวกับตัวเลขเยอะอะเหมือน
<laughs> มัน
สายตามันฝ้าฟางอะนะ
เนาะ มันดูเป็นเลขซ้อน
ตามวัยอะนะคะ